Hisense สมาร์ททีวี สี่สิบ นิ้ว เป็นทีวีจอแบน ที่ราคาถูกและคุณภาพสูง ใครที่กำลังมองหาทีวี ลองมาฟังกันค่ะ เป็นสมาร์ททีวีที่สัมผัสอารมณ์ด้วยเสียงรอบทิศทางเสมือนจริง ไม่ว่าจะเป็นภาพยนตร์ รายการทีวี กีฬา หรือดนตรี ทุกความบันเทิงจะเต็มอรรถรสมากยิ่งขึ้น เมื่อรับชมผ่านสมาร์ททีวีของ Hisense สัมผัสสีที่ดูเป็นธรรมชาติได้อย่างสมจริง แสงและเงาพบกันอย่างลงตัว ด้วย High Control ของ Hisense คุณจะได้เห็นสีดำที่ลึก สีขาวที่สว่าง ช่วยให้รายละเอียดต่างๆ ชัดเจน ภาพดูมีมิติ และเข้มสมจริงในทุกซีน สามารถคลิก แชร์ เพลิดเพลิน กับการต่อสายเพื่อแชร์หน้าจอ เพียงแค่ใช้ฟีเจอร์ Share to ที วี ก็สามารถส่งภาพจากมือถือขึ้นจอทีวีได้อย่างง่ายดาย ตามที่คุณต้องการใช้งานง่าย ไม่สะดุด พบกับความบันเทิง ระดับสนามกีฬา โหมดนี้ช่วยจัดการกับภาพเบลอขณะชมกีฬา โดยจะปรับภาพให้คมชัดขึ้นทุกฉาก เชื่อมต่อได้หลากหลาย ใช้งานได้เต็มที่ ขยายความเป็นไปได้ด้วย เอช ดี เอ็ม ไอ ยู เอส บี และ Wi-Fi สามารถเชื่อมต่อกับอุปกรณ์ภายนอกได้ง่าย สำหรับใครที่กำลังมองหาสมาร์ททีวีคุณภาพดีราคาถูก รับรองไม่ผิดหวัง